สวัสดีครับทุกคนนะครับเนาะสวัสดีทุกท่านครับมันนี้ก็ เอาภาพอันดอกไม้นะครับเนาะ สวยๆงามๆมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ วันนี้เกาหลีก็อากาศร้อนครับแดดร้อนครับวันนี้ เป็นวันหยุดครับ บรรยากาศย่างไปตัดผมในร้านกระทายดอกไม้ ดอกกุหลาบ ดอกอ่า อันนี้ครับไม่กลิ่นหอมครับสีเหลืองนี่ครับหอมหลายครับ มากันอีหยังกับเบอร์รี่ <laughs> เก็บกินน้ำปลา ครับเป็นดอกไม้สวยงามครับ ไม่กลิ่นหอมครับเขาปลูก ปลูกตามบ้านเนาะจะเป็นต้นคือต้นอันนี้นะครับนี่นะ มันก็บ่จักชื่อมันครับเนาะบ้านเราก็เอิ้นดอกอิหยังครับนี่ มันจะมีสีเหลืองสีอันนั้น <coughs> ต้น ต้นกำลังสิเป็นดอกก็มี เป็นดอกสวยงามเขาจะปลูกอยู่หน้าบ้านเขาเจ้า อืม กลิ่นหอมขนาดครับหอม บางคนก็สิหอมจนวิงหัวพู้นล่ะครับเนาะ บางคน <laughs> บางคนก็บ่มักแพ้กลิ่นก็มีเนาะ แต่ว่าก็หอมดีครับ เป็นดอกสวยงาม อืม จะปลูกอยู่หน้าบ้านเขาเจ้า ถ่ายดอกไม้มาให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ย่างไปตัดผมในหมู่บ้านนะครับ ดอกตูมมันต้นบ่ทันเป็นดอกก็มี ครับ ดอกกุหลาบก็งามครับ กุหลาบน้ำเป็นแบบนี้นะครับเนาะ เขาจะปลูกนำอันนั้นทางไป หน้าโรงเรียน เขาปลูก ย่างไปตัดผมถ่ายเห็นมันงามครับพี่น้อง กะคลิปก็บ่มีหยังครับเอาดอกไม้มาให้พี่น้องเบิ่งสวยๆงามๆ <laughs> ครับ ดอกกุหลาบ ช่วงนี้ก็ดอกกุหลาบมันออกเนาะ กำลัง บานเต็มที่แล้วครับดอกตูมก็บ่ค่อยมีแล้ว <coughs> จะเริ่ม เริ่มจะหมดฤดูมันเนาะครับ เป็นเป็นเป็นช่อเป็นอันนั้น บักใหญ่ครับ ก็ปลูกตามมัน รั้ว ข้างโรงเรียนข้างอันนี้บ้านเขาเจ้านี่ล่ะครับก็ถ่ายเอาบ่ได้ บ่ได้ถ่ายบ้านเขาเจ้ามาให้เบิ่งนำ <laughs> ครับหมู่บ้าน ครับขอบบุญขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเนาะที่รับชม ครับบ่มีหยังดอกครับเอาภาพดอกไม้สวยๆงามๆมาให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่รับชมนะครับให้กำลังใจครับ ดอกไม้มันก็ออกยาม หน้าร้อนครับร้อน เกาหลีก็ร้อนครับเนาะแล้วมื้อร้อนร้อนไปหน้าเรื่อยๆครับถึงว่าฮอดเดือนแปดครับจะเย็นลงครับหนาวเดือนเก้าเดือนสิบก็หนาวแล้วครับเนาะ ดอกไม้ก็จะปลูกนำหน้าบ้านขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง บ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาลงส่ำนี้ล่ะครับ ขอบคุณมาก